ใครก็ได้มาซื้อทีเหยี่ยวข่าวระบุแมนยูเตรียมปล่อยแข้งส่วนเกินมกราคมนี้ เบนเจคอบนักข่าวชื่อดังเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมหลักแห่งศึกพรีเมียร์ลีกพร้อมที่จะปล่อยตัวอองโทนี่มาซิงยาร์ดออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคม หากมีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามากองหน้าชาวฝรั่งเศสตกเป็นตัวสำรองถาวรในทีมปีศาจแดง หลังการมาของราสมุสฮอยลุนทำให้มีข่าวว่าสโมสรกำลังหาทางปล่อยตัวออกจากทีมในตลาดหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ เขาย้ายมาร่วมทีมตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แต่เราได้เห็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยม และโดดเด่นจริงๆ เมื่อซีซั่น สองพันสิบเก้าทับยี่สิบ ซึ่งเขายิงได้ ยี่สิบ ประตูในทุกรายการ และเป็นการยิง สิบเจ็ด ลูกในพรีเมียร์ลีก จากนั้นต่อมาในอีก สี่ ซีซั่น ถึงซีซั่นนี้ด้วย ผมไม่คิดว่าเขาจะยิงได้ถึง สิบเจ็ด ลูกในพรีเมียร์ลีก ผมคิดว่ามาซิงยาร์ดกับแมนยูไนเต็ดคงต้องจบการเอริกเทนฮากไม่สามารถดึงส่วนที่ดีที่สุดของเขาออกมาได้ ในจุดนี้จึงเป็นเรื่องดีของทั้งสองฝ่ายที่จะแยกกัน สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะรับฟังข้อเสนอที่เกี่ยวกับมาซิงยาร์ดเขามีโอกาสที่จะย้ายไปซาอุดิอาระเบียเมื่อช่วงซัมเมอร์ แต่เขาปฏิเสธโอกาสนั้นไป และตอนนั้นก็ไม่มีข้อเสนอที่น่าสนใจมากนักที่เข้ามา ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ